สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with mol ค่ะ กลับมาเจอกับแม่หมออีกครั้งค่ะ วันนี้แม่หมอกำลังจะทำนายความรักความสัมพันธ์นะคะ และการเงินให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ตามโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมค่ะ ช่องนี้เราเน้นตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ทุกท่านสามารถเช็คว่าท่านเกิดในราศีใดตามโหราศาสตร์ตะวันตกได้ ตามรายละเอียดใต้คลิปนี้นะคะ และถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนแม่หมอสามารถทำได้โดยใช้แอปพลิเคชันธนาคารของท่านสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ แม่หมอได้เปิดไพ่ประจำสัปดาห์นี้ไว้ให้แล้วนะคะ ซึ่งก็คือ ห้า ใบด้านบนค่ะ จะมีผลตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบหก มีนาคมค่ะ ส่วน ห้า ใบด้านล่างเป็นไพ่ Clarify นะคะ เฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เท่านั้นค่ะ เรามาเริ่มจากการเงินกันก่อนเลยนะคะ ตอนนี้นะคะการเงินของคุณนะคะ อาจจะทำให้คุณเครียดอยู่นะคะ ของชาวกรกฎเนาะ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยข้อดีของคุณก็คือว่าคุณเนี่ยไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นกับเรื่องของเอ่อเงินทองเพียงเท่านั้นนะคะ ความสุขด้านอื่นเนี่ยคุณก็ให้ความสำคัญด้วยนะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้ก็คือว่าใครที่ทำงานประจำอยู่นะคะ จะมีการร่วมไม้ร่วมมือกันนะคะ การทำงานเป็นทีมนะคะ ซึ่งจะส่งผลดีให้กับการงานของคุณ แล้วก็นำมาซึ่ง เอ่อ การเงินที่ดีของคุณด้วยนะคะ เอ่อ แต่ปัญหามันก็ยังคงมีอยู่แน่นอนนะคะ แล้วก็คุณเองเนี่ยก็คือว่าจะมีความตระหนักรู้นะคะว่าตอนนี้ปัญหาการเงินเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรนะคะ เอ่อ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าจะทำให้คุณเนี่ยได้วางแผนการเงินได้มีความรอบคอบมากขึ้นนะคะ ทีนี้ไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยออกมาบอกว่า เอ่อ คุณอาจจะต้องมีการแบบเสียเงินเสียทองนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับทาง เอ่อ สังคมนะคะ หรือว่า เอ่อ การเลี้ยงเพื่อนฝูงอะไรแบบนี้นะคะ การเข้าสังคมของคุณนั่นเองนะคะ พบปะเพื่อนฝูงก็ทำให้คุณจะต้องเสียเงินในช่วงสัปดาห์นี้นั่นเองค่ะ ก็สำหรับการเงินชาวสิงห์ในรอบสัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้นะคะ เอ่อ อาจจะเป็นนั่นแหละสังคมหรือว่าการสังสรรค์นะคะ เรามาต่อด้วยความรักความสัมพันธ์ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวสิงห์ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าสิ่งที่แม่หมอกำลังจะพูดไปไม่ใช่สิ่งที่ชาวสิงห์รู้สึกกับคนรักของคุณนะคะ เป็นไปได้ว่าจะเป็นเรื่องราวของความรู้สึกของคนรักของคุณที่มีต่อชาวสิงห์นะคะ เอ่อ ไพ่ของคุณและเขาเนี่ยสามารถสลับกันได้ แล้วก็สามารถสลับกันได้ทุกตำแหน่งด้วยนะคะ ทุกใบเลยนะคะ เรามาเริ่มจากคนที่เป็นโสดก่อนนะคะ คนที่เป็นโสดเนี่ยคือคุณอาจจะมีความ เอ่อกำลังพูดคุยกับใครคนใดคนหนึ่งอยู่ ซึ่งจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นลักษณะที่ว่าทำสายงานเดียวกันนะคะ เอ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณเนี่ยไม่อยากจะเป็นเพื่อนกับเขาอีกต่อไปนะคะนี่เป็นไปได้ค่ะ สำหรับคนต่อไปนะคะจะเป็นของสำหรับคนที่มีปัญหานะคะถ้าท่านใดเนี่ยไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มีความสุขดีอยู่แล้วไม่จำเป็นจะต้องฟังต่อนะคะเพราะว่าแม่หมอเนี่ยจะเน้นเฉพาะคนที่มีปัญหาเท่านั้นค่ะ ไพ่ประจำตัวคุณออกมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยคือคุณน่ะเย็นชานะคะเย็นชาใส่ คู่รักของคุณมากมากเลยนะคะเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าคุณเนี่ยมีความรู้สึกพิเศษกับเขานั่นเอง เอ่อเหมือนคุณรับรู้ได้ว่าเขาและคุณเนี่ย เอ่อรักกันนะคะหรือบางคนก็เป็นลักษณะที่รับรู้ได้ด้วยซ้ำว่าคุณและเขาเนี่ยเป็นเนื้อคู่กันนะคะมันก็เลยทำให้เขาเนี่ย ทำให้ชาวสิงห์เนี่ยเย็นชาใส่คู่รักของคุณ หรือคนที่คุณชอบเนี่ยมากขึ้นไปอีกนะคะ อาจจะมีการบล็อกกันทางโซเชียลมีเดียหรือว่าทางจิตใจนะคะเป็นเพราะว่า เอ่อคุณอายนะคะถ้าเกิดคุณสองคนจะต้องคบกันเดี๋ยวคนอื่นเขาจะต้อง ว่าคุณแน่ๆเลยนะคะว่าไม่เหมาะสมกันนะคะทีนี้ชาวสิงห์เนี่ยแบ่งเป็นสองกรณีสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะกรณีที่หนึ่ง คือคุณเองเนี่ยอยากจะรักษาสัญญานะคะ ที่เคยให้ไว้กับคนรักของคุณนะคะเพราะว่าคุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนเดียวนะที่เหมือนเป็นแสงสว่าง ให้กับใจคุณนะคะ แต่ว่ากรณีที่สองเนี่ยก็คือว่าคุณเนี่ยเอ่ออาจจะเป็นลักษณะที่ ไปคุยกับคนอื่นด้วยเนาะก็คือว่าในใจอ่ะอาจจะยังคิดถึงคนรักของคุณนะแต่ว่าคุณเองอ่ะคุณก็อยากจะแบบ คุยกับคนอื่นด้วยเนาะเพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีหวังในความสัมพันธ์นี้เลยนะคะ ยังไงก็ตามคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นอีกใบหนึ่งก็คือคุณเหมือนจะตระหนักรู้เนาะว่า ปัญหาในความสัมพันธ์นี้คืออะไรนะคะเหมือนคุณเริ่มรู้แล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือคู่รักของคุณน่ะยังคงรอคอยคุณอยู่นะ เขาเองเนี่ยคือเขายังคง รอคอยให้คุณปลด ภาระในชีวิตนะคะเพื่อกลับไปหาเขาอยู่นะคะนี่ก็คือเหมือนคุณได้ตาสว่างเนาะ ส่วนไพ่ใบสุดท้ายนะคะคือคุณจะได้รับรู้ว่า คู่รักของคุณเนี่ยเขาไม่ได้กลับไปคืนดีกับแฟนเก่าเขานะคะคือคุณอาจจะส่องทางโซเชียลมีเดียนี่แหละนะแล้วคนก็ กรณีที่หนึ่งเนาะก็คือคุณรู้สึกว่าคุณได้รับรู้ว่าเขาไม่ได้กลับไป ไม่ได้กลับไปคืนดีกับแฟนเก่าเขากรณีที่สองก็คือว่า คุณกับเขานี่แหละนะคะที่ ไม่สามารถเป็นไปได้แม้แต่เพื่อนกันด้วยซ้ำไปนะคะอืม ถ้ามีการคุยกันก็อาจจะทะเลาะกันได้นะคะก็คือเป็นเพื่อนกันยังไม่ได้ด้วยซ้ำนะคะอืม มันก็แบ่งเป็นสองกรณีเลยนะคะกรณีที่หนึ่งก็คืออาจจะมีการ พยายามที่จะรักษาสัญญากรณีหนึ่งก็คือ เอ่อแตกหักกันไปเลยนะคะก็คือเป็นในสองแบบเนี่ยก็คือถ้าเกิดใครไม่ได้คุยกัน อยู่ก็อาจจะมีแนวโน้มว่าจะมีการกลับมาคุยกันแต่ว่าใครที่คุยกันอยู่เนี่ยก็มีแนวโน้มว่าจะเลิกคุยกันไปเลยนะคะอืม นี่ก็เป็นสำหรับชาวสิงห์เนาะที่มีปัญหาอยู่ ทีนี้เดี๋ยวหมอหมอจะเปิด <laughs> หมอจะเปิดไพ่อีกสำหรับหนึ่งให้มาดูว่าตอนนี้คุณและเขานะคะ มีความรู้สึกกันยังไงนะคะ ขอจักรวาลนะคะ บอกเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวสิงห์และคู่รักด้วยไพ่สัมพันธภาพห้าใบค่ะ อืม อืม อันนี้นะคะก็คือ ให้อันนี้เป็นของ เอ่อ ชาวสิงห์นะคะ อันนี้เป็นของคู่รักชาวสิงห์เนาะ ไพ่ตรงกลางเป็นไพ่สัมพันธ์ของคุณนะคะ ก็คือว่าตอนนี้ชาวสิงห์อ่ะคือคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้มัน toxic ด้วยนะ มันแบบ ยึดติดอยากครอบครองบางคนติดเซ็กคือแบบเยอะอะแต่ว่า ไม่สามารถถอนตัวได้ว่างั้น แต่ว่ามันก็เป็นไปไม่ได้โอ้ซับซ้อนสับสนนะคะ ทีนี้ ไพ่อีกสองใบนี้นะคะ ก็คือว่าเป็นแทนชาวคู่รักชาวสิงห์เนาะ ถ้าเกิดไม่ตรงคุณลองสลับกันดูนะคะ เหมือนคู่รักชาวสิงห์อ่ะคือ เขายังรักชาวสิงห์อยู่นะ เวลาที่คิดถึงเรื่องเก่าๆเขาก็แบบคิดถึงแต่เรื่องราว ที่คุณมีความสุขด้วยกัน แต่ว่า เขาไม่เชื่อในพรหมลิขิตระหว่างคุณสองคนอีกแล้วเนาะ ตอนนี้คุณสองคนอยู่ในลักษณะที่ว่า เข้าใจเรื่องราวกันมากขึ้น แล้วก็ เอ่อยังคงรอคอยปาฏิหาริย์อยู่นะคะ ในสถานการณ์นี้เนาะ อืม ก็คือคุณสองคนนะไม่ว่าจะรักใหม่ เข้ามาหรือรักเก่าเข้ามาอะไรก็แล้วแต่ก็คือคุณเททิ้งกันหมดเลยอะ่ะ ก็คือไม่ ยังคงรอคอยปาฏิหาริย์อยู่นั่นเองนะคะ เอ่อ จากไพ่ตรงนี้เนาะก็เป็นไปได้ว่าคุณนะ อาจจะมีลักษณะที่ มีอายุที่แตกต่างกันมากๆนะคะ เป็นไปได้เนาะ อืม แล้วก็บางคนก็จะเป็นลักษณะของเป็นรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ แต่ว่า ก็ยังคงคาราคาซังไม่สามารถที่จะเคลียร์กันได้เนาะ เอ่อขอจักรวาลนะคะ ช่วยบอกเรื่องราว เอ้ยช่วยบอกคำแนะนำให้ชาวสิงห์และคู่รักหนึ่งใบค่ะ อืม เขาบอกว่า step into power นะคะ you are strong beyond measure ค่ะ คือว่าให้คุณน่ะแบบ ใช้ เอ่อพลังที่มีตัวคุณนะคะ ออกมานะคะ คือจริงๆแล้วคือคุณน่ะเอ่อมีความแข็งแกร่งนะคะ มากกว่าที่ เอ่อจะวัดได้นะคะ ว่าคุณแข็งแกร่งมากแค่ไหนเนาะ แต่ว่าตอนตะกี้ก็คือเหมือนว่า คุณไม่เชื่อในพลังของตัวเองด้วยซ้ำเนาะ คุณก็เลยรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มันเป็นไปไม่ได้นั่นเองนะคะอืม ก็สู้ๆนะคะ ชาวสิงห์ ก็สำหรับสัปดาห์นี้แม่หมอก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบการทำนายของแม่หมอรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าทุกๆไลค์ทุกๆแชร์ที่จะทำให้อัลกอริทึมของ YouTube ได้กระจายคลิปของแม่หมอไปให้คนอื่นเห็นกันมากๆนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปค่ะ วันนี้แม่หมอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ